สวัสดีค่ะ Vee Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันนะคะ ก็เดี๋ยวจับพลังงานมานะคะ ว่าวันนี้นะพี่ไพ่อยากจะพูดอะไรนะ มาดูพลังงานนะคะ แล้วก็ ไปตามการทรงนำนะคะ อ่ะ ใบแรกนะคะ สิบถ้วย โอ้โห เป็นพลังงานแห่งครอบครัวค่ะ เป็นพลังงานของคนที่คุณ เหมือนลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ เพื่อผู้อื่นมากขึ้น วีรู้สึกว่าคุณอาจจะเติมเต็มตัวเองจนมันสามารถล้นนะคะ ไหลล้นไปถึงผู้อื่นได้ คุณรักในครอบครัว คุณรักใน ในการเป็น เอ่อ คนที่จะเคียงข้างกันนะ วีรู้สึกว่าคุณมีความบริสุทธิ์ใจนะ แล้วก็เป็นคนที่ มี ห้าร้อย เหมือนมี ห้าพัน หรือว่าคุณเป็นคนที่เต็มใน ในจิตวิญญาณของตัวเองค่ะ เป็นพลังงานของคนที่มีความ ใช้สิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยได้อย่างเกิดผลนะคะ สิบถ้วยนะคะ เพราะว่าคุณเติมเต็มกับตัวเองแล้วนะ คุณสามารถที่จะให้ตัวเองได้แล้ว แล้วก็ให้ด้วยความเข้าใจ จึงเป็นไหลไปที่ผู้อื่นได้อย่างเข้าใจค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ไปดูกันอีกนะคะ แล้วก็พลังงานที่สองเป็นพลังงานของ The Chariot วีรู้สึกว่าช่วงนี้คุณน่าจะแบบมาฉันพร้อมแล้วที่จะเจอปัญหาต่างๆ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาฉันก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ หรือว่าคุณนะคะอาจจะเคยเป็นคนที่เคยผ่านอุบัติเหตุใหญ่ๆ หรือว่าเคยผ่านการผ่าตัด หรือเคย เอ่อ อาจจะแบบเหมือนเจ็บกระดูก หรือว่ามีแบบเคยล้มแล้วแบบซ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังลุกขึ้นมาใช้ชีวิตได้อย่างสง่าผ่าเผยอยู่นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็จริง แต่คุณก็ยังคงใช้ชีวิตได้อย่างดีงามที่สุด รักตัวเองมากที่สุด แล้วก็ปกป้องตัวเองได้ดีที่สุดด้วยนะคะ อ่านะคะ แล้วก็เป็นผู้นำด้วยนะ รู้สึกว่าคุณแบบเป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะแบบมีความทุรภาพ หรือว่ามีความขาดอะไรใน ใน ในชีวิตอะ วิรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของคุณเลยนะคะ คุณสามารถที่จะไปข้างหน้าได้ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา คุณยังเป็นคนที่ยังเป็นผู้นำในจิตวิญญาณตัวเอง แล้วก็ยังเอ่อเสริมสร้างผู้อื่นได้อีกด้วยนะคะ มีความอบันดันมากๆใน เอ่อ จิตใจของคุณในร่างกายของคุณในจิตวิญญาณของคุณค่ะ และพลังของ The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างดีนะ ไม่ว่าจะเกิด อะไรที่มันไม่ชอบธรรมนะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน ใน ในเรื่องราวนั้นได้ รู้สึกว่าคุณเติบโตมากๆทางด้านจิตวิญญาณ คุณไม่เสียเวลากับอะไรที่มันไม่ได้ทำให้คุณเติบโตขึ้นค่ะ คุณจะมองธรรมชาติ คุณจะมองความเป็นมนุษย์มากๆ บางครั้งเนี่ยคนบางคนเขาคิดไม่ดีกับคุณเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าแบบเขาจริงๆเขาไม่ได้อยากคิดหรอก เขาคงจะมีพลังงานลบในตัวเองสูง มันจึงทำให้คุณน่ะได้รับอิทธิพลบางทีแต่ว่ากว่าที่คุณจะได้มาอยู่จุดนี้ คุณก็ฝึกตนจนคุณได้อยู่ในเวของคนที่แบบว่าเหมือนแบบมีสแกนพลังงานคนได้แล้วว่า อ๋อ ฉันไม่รับพลังงานลบนะ เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอลบ เพราะว่าเธอไม่ตั้งใจลบหรอก แล้วคุณก็ยังมีความเมตตาให้เขาอีก แล้วก็บางทีเปลี่ยนจากพลังงานลบเขาให้เป็นพลังงานบวกได้ผ่าน The Empress ในตัวคุณ ซึ่งวีรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านไปในชีวิตใครอ่ะ ชีวิตของคนนั้นเขาก็จะร่มเย็นมากขึ้น ด้วยความที่ตัวของคุณก็มีความร่มเย็นอยู่ในตัวเอง แล้วยิ่งถ้าคุณเจอคนที่เย็นอ่ะ วีรู้สึกว่าคุณจะสามารถ ดึงศักยภาพที่ดีของตนเองและผู้อื่นอะเพื่อยกระดับนะคะการกินอยู่การเป็นอยู่ของคุณณที่นั่นด้วยหรือว่าณทุกๆที่ที่คุณไปค่ะเป็นพลังงานของนักธรรมพลังงานกับตัวเองนะวีเห็นความ เป็นครอบครัวให้กับ ตนเองนะคะและเป็นครอบครัวให้กับผู้อื่นได้วีรู้สึกว่าคุณไม่เจ็บปวดกับ โลกภายนอกแล้วคุณเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันเป็นแค่ม่านตานะมันเป็นแค่การเอ่อ สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาเฉยๆผ่านการการเป็นด้านร่างกายคือรู้สึกว่าคุณน่าจะอยู่สายจักระแบบ เจ็ดแปด ไปแล้วอ่ะคือทะลุไปแล้วอ่ะเข้าใจ สิ่งต่างๆเข้าใจการตื่นรู้จนจนนิ่งกับการตื่นรู้แล้วแล้วก็ทำพลังงานในแต่ละวันแล้วก็รับแต่สิ่งดีๆแล้วนะคะโอเคถ้าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้มาดูว่าแล้วพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกนะคะว้าว The Hermit นะคะ เราเป็น The Hermit ที่หันซ้ายหันขวาตลอดนะคะเป็น The Hermit ที่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อาจจะ เป็นนักปราชญ์เป็น พวกแบบสายลึกลับสายแฮร์รี่พอตเตอร์หรือสายแบบ โคนันยอดนักสืบอะไรก็ช่างแต่เป็นสายสืบไปในทางที่ดีคุณชอบเรื่องราวของผู้คนนะคุณชอบแรนดอมคุณชอบชีวิตคุณชอบไพ่ยิปซีคุณชอบอะไรที่มันเป็นศาสนาเป็นศาสตร์ลึกๆที่แบบมันเกี่ยวกับชีวิตอะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณได้ พ้นออกจากทุกข์อ่ะเออความดีศาสตร์ดีทั้งหมดอะไรเงี้ยวีรู้สึกว่าคุณคุณจะ คุณจะเป็นสายนั้นนะคะและ The Hermit ขึ้นคุณจะได้เติบโตทางด้านศาสตร์จิตวิญญาณมากขึ้นด้วยวีรู้สึกว่าเหมือนตาใจฝ่ายวิญญาณของคุณเปิดนะคะหูวิญญาณเปิดนะ อ่ะแล้วก็ห้าดาบนะคะสถานการณ์ต่างๆที่คุณได้จำยอมมาทั้งหมดนะคะกำลังจะจบลงในซีซั่นนี้แล้วนะคะความเงียบงัน The Hermit เนาะความเงียบคุณอาจจะเก็บตัวเพื่อที่จะ ให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเพื่อที่จะหอมเก็บหอมออมริบหรือว่าสร้างศักยภาพให้ตัวเองอย่างแท้จริงเนี่ยนะคะห้าดาบเกิดขึ้นนะคะแสดงว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้เหมือนลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันกำลังจะเกิดดอกออกผลด้วยค่ะและนะคะหนึ่งดาบนะผลของการชัดเจนในชีวิตของคุณณตอนนี้กำลังนะคะนำให้คุณก้าวเข้าสู่เป็น The Empress หรือว่า The Emperor หรือคุณจะได้เป็นแบบ ผู้หญิงที่ทรงคุณค่าผู้ชายที่ทรงคุณค่าเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะเป็นบุคคลที่ผู้คนอ่ะจะให้การยอมรับนะคะแล้วก็ The Hangman นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะปกป้องคุ้มครองคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะคะ The Hangman รู้สึกว่าแล้วตัวของคุณเองก็ เรียกร้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกร้องหาความชอบธรรมเรียกร้องหาความรักไร้เงื่อนไขเมื่อคุณเป็นสิ่งที่เป็นด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วแล้วคุณก็ เออเชื่อในเบื้องบนเชื่อในจักรวาลนะเชื่อในคุณงามความดีเนี่ยสิ่งต่างๆนะคะกำลังจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับคุณค่ะวีรู้สึกว่าพลังของคนที่ผ่านมาเจอในวันนี้คุณกำลังถูกยกระดับไม่ว่าคุณจะผ่านนะคะสมรภูมิรบอะไรมานะไม่ว่าคุณจะผ่านหุบเขาเงามัจจุราชนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่กับคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเคียงข้างคุณอย่างแน่นอนนะคะนี่คือสารที่วีได้เห็นในวันนี้ค่ะมาดู Number of God ให้กับคนที่ผ่านมาเจอกันค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลข number angel นะคะ การเจิมที่มาจากเบื้องบน คุณอาจจะเหมือนแบบไปผ่านอะไรมา คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณถึงต้องหนักขนาดนี้ แต่นั่นแหละคือบททดสอบ คือบทเรียนที่คุณได้วิชา คุณได้องค์ความรู้ คุณได้ความนิ่ง คุณได้ความเข้าใจกับสิ่งที่ไม่ใช่ ปิดประตูสิ่งที่ไม่ใช่ไปแล้วประตูสิ่งที่ใช่ก็เปิด แล้วตอนนี้การเจิมเบื้องบนกำลังจะมาจุติที่คุณ <laughs> ใช้คำนี้เลยนะ ดูหนังจีนเยอะด้วยช่วงนี้นะคะ อุ้ยเลขหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง จงเป็นพยา จงเป็นคำพยานในความดีงามค่ะ ว้าว และ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ จงจดจ่อไปที่พระสัญญาค่ะ ขอข้อพระคัมภีร์ตบนะคะ ตบท้ายด้วยนะ อุ้ยไพ่สวยมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนะคะ ในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บอกว่านะคะ เราเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย เป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่ เราเคยตายไปแล้ว แต่ตอนนี้เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปนิจนิรันดร์ เราคือกุญแจแห่งความตายและนรกนะคะ เอเมน อุ้ยแล้ววีบอกเลยว่าคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้คุณคือแบบคุณเป็นแบบเนี้ย คุณเป็นแบบนี้เลยนะ คุณผ่านความตายมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะเหมือนคุณเป็นแบบ never die อ่ะ เออ เป็นได้ แล้วคุณก็เป็นทั้ง angel ได้ เป็นทั้ง คุณเป็นทั้งสวรรค์ได้ นรกได้ คุณเป็นให้กับทุกคนได้นะคะ แล้วก็วีรู้สึกว่าคุณ คุณคือคนที่ทรงอิทธิพลมากๆนะคะ ในวาระต่อไปวีเชื่อเหลือเกินค่ะว่าพลังงานของคุณจะสร้างสิ่งดีๆบนโลกใบนี้อีกมากมายนะคะ ให้คุณจงรักษาพลังงานมวลนี้ไว้ค่ะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าจะชื่นชอบแล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็วีฝากนะคะ ติดตามไลฟ์สดนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สามารถไปเอ่อเลือกนะคะ pick a number นะคะ ได้นะคะ สามารถไปเลือกพลังงานตัวเลขนะคะ เราเป็นกองกองอ่ะวีก็จะอ่านตามกองกองที่จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ ไปได้ที่แอปฟ้า แล้วก็มีคอร์สสอนอ่านไพ่นะคะ แล้วก็มีรับให้คำปรึกษานะคะ พลังงานด้านได้วีใช้ทุกศาสตร์เลยนะคะ ตัวเลขด้านพระคัมภีร์ ข้อพระคัมภีร์ หรือว่าเพราะวีเชื่อว่าทุกสิ่งคืออุปกรณ์ของเบื้องบน คืออุปกรณ์ของจักรวาล วีจะใช้ไปในเจตนาที่ดีทั้งหมดค่ะ แล้วก็นะคะ วีฝาก เอ่อ คอ เอ้ย ไพ่นะ number of number of God นะ เป็นพลังงานจาก God นะคะ สามารถที่จะมา pre-order ได้นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อม เอ่อ เพราะราคาพร้อมส่งนะ แล้วก็ต้องรอ เจ็ดถึงสิบสี่ วันถึงจะได้นะคะ เพราะว่าทำมือนะ ทำมือ ทำสดนะคะ แล้วก็นั่น มีหนึ่งออเดอร์แล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่มาอุดหนุน แล้วก็มาเมตตานะคะ เด็ก เด็กน้อยในวงการ <laughs> ก็วีขอให้ทุกคนนะคะ แฮปปี้กับคำทำนายค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ